ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการอัดขึ้นมาเพื่อ เพื่อ ยังไงดีอะ เป็นการบอกของ ผู้หญิง เป็นการเล่าเรื่องของผู้หญิงสักคนหนึ่งที่แบบ ยอมมาตลอดละกันค่ะ ก็เรื่องมีอยู่ว่า เธอกัดมีแฟนค่ะ คนหนึ่ง ซึ่งคบกันมาตั้งแต่วันที่ หก กันยา สองพันสิบสองอะค่ะ ก็คบกันมาตั้งแต่ตอนนั้น และ เอาสำหรับในตัวกัดเองก่อนนะ กัดรู้สึกว่าแบบ เวลากัดคบกับใครอะ กัดก็แค่อยากแบบว่าก็บอกคนอื่นว่าคบ ก็คบ เลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาแบบ ไม่ได้ ไม่ได้คิดเหมือนกัน แล้วก็ เลือกที่จะ ปิดมาตลอด ค่ะ ก็ตั้งแต่ วันที่หกเป็นต้นมานะคะ แล้วก็ที่กัดไปออกรายการวูดดี้ตอนนั้นก็คือ ก็คุยคุยน่าจะคุยหรือไม่ก็คบกันแล้วค่ะในช่วงนั้น อือฮึ ซึ่ง กัดเป็นคนตรงๆอะค่ะ มีอะไรก็พูดอยู่แล้ว ก็เลยพูดออกไปว่าเออ คุยกับคนคนนี้อยู่ แล้วเรื่องมันก็เป็นข่าวขึ้นมา พอเป็นข่าวขึ้นมาปุ๊บ เราก็แบบเอา ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวอะค่ะ แล้วเราก็พูดไปว่าเออเหมือนแบบ ก็คุยกับคนนี้อยู่ ซึ่ง กัดพูดความจริงค่ะ แต่ว่า ฝั่งโน้นเขาก็ออกมาเหมือนปฏิเสธว่าเออไม่ได้คุยกัน เหมือนเป็นพี่น้องกัน เราก็แบบ ก็ถ้าเอาเรื่องจริงก็เงิบอะค่ะ ก็เงิบนิดนึงที่เขาตอบอย่างนั้น แต่ว่า ก็เข้าใจแหละค่ะว่าเขาเพิ่งแบบเพิ่งเข้ามาแล้วก็ ต้องทำงานตรงนี้มันก็ต้องแบบ นะ ก็นิดนึงอะไรเงี้ย เราก็แบบโอเคก็ยอมไม่มีอะไร ก็ยอมค่ะ ไม่ไม่บอกก็ได้ ก็ไม่บอก อือฮึ แล้ว ที่กัดแบบ รู้สึกแย่ ก็คือแบบว่า ทุกครั้งที่เขาแบบ ทุกครั้งที่เขาแบบว่าไปออก ไปแบบว่าให้สัมภาษณ์นักข่าวอย่างเงี้ย เขาก็แบบ ไม่ไม่เคยให้ไม่เคยให้คำตอบที่ให้เกียรติกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ จะตอบว่าเอ้ยโสดอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ หรือไม่ก็แบบ ยังไงอะ โสดมาก รู้สึกว่าไม่ความรักไม่ค่อยสำคัญกับเขา อะไรอย่างนี้ เคยมีปัญหากันเหมือนกัน เคยแบบ มีปัญหากันว่าเออเนี่ยทำไมถึงตอบแบบนี้นะ ทำไมถึงอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนตอบคำถามแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบ ถามว่าทำไมอะไรเงี้ย เกือบจะเลิกกันเพราะว่าเขาเพราะเพราะการตอบคำถามของเขา อือหือแต่ก็ไม่เลิกก็แบบโอเคฉันยอมฉันโอเคไม่เป็นไรช่างมันโอเคคุณแบบพลาดไปตอบคำถามผิดไปฉันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย อืมจนแบบว่า มาครั้งล่าสุดนี้นะคะที่เพิ่งเห็นมาเมื่อล่าสุดนี้เขาตอบบอกว่า หลังๆนี้เขาจะเริ่มตอบว่ามีคนคุยด้วย ใช่ไหมแล้วก็อยู่ใน ประเทศไทยนี่แหละอืมอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเราก็แบบอืมตอบกว้างมากอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็แบบ ก็ไม่ได้เคยคิดอยากจะให้เขาบอกอยู่แล้วว่าคุยกับใครแต่แบบ ทำไมถึงไม่เลี่ยงคำถามไปเลยอย่างเช่นแบบเขาไม่ตอบได้ไหมครับหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวิธีการตอบที่น่าจะดีกว่านั้นแต่เขาก็ไม่เลือกไม่ตอบไม่เลือกที่จะไม่ตอบแบบนั้นแต่เลือกที่จะตอบแบบที่เขาอยากตอบเอง ซึ่งล่าสุดมีพูดอีกคำหนึ่งที่ เด็ดอยู่ก็คือบอกว่า เขารู้สึกว่าความรักเป็น ตัวถ่วงในชีวิตเขาเราก็แบบ เอิม นี่ฉันเป็นตัวถ่วงของเธอเหรอหรือยังไง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ค่ะก็เรื่องของเขาก็เป็นมาอย่างนี้นะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้ยอมยอมได้อยู่แล้วเรื่องนี้เรื่องไม่บอกหรือการคบก็เป็นความลับอะไรเงี้ยยอมได้อยู่แล้วแต่เรื่องที่ยอมไม่ได้จริงๆคือแบบว่า เขาไม่มีคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือเขาไปมีคนอื่นแล้วกัสก็ได้คุยกับคนคนนั้น คนคนนั้นก็แบบ ก็ตอบคำถามตอบมาอย่างที่ เขาได้บอกกับกัสหมดเลยผู้หญิงกับเขาเนี่ยตอบคำตอบเหมือนกัน แต่พอโทรไปอีกรอบนึงผู้หญิงบอกว่าเฮ้ย คำตอบนั้นอะ เป็นคำตอบที่เตรียมมา โดยเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เล่าความจริงให้ฟังว่าเออเนี่ยเคยโดนจีบเคยโดนนี่โดนจีบนะแล้วก็แบบคบกันนะคือเราก็แบบ เอานี่ คบซ้อนเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถามบอกว่าเออเนี่ย แล้วทำไมอ่ะทำไมโฟกัสต้องมาตามราวีตามราวีผู้หญิงคนนี้ด้วย เลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอหรือเธอคบซ้อนหรือยังไงฝ่ายชายเขาก็เลยตอบมาบอกว่าเปล่าเลิกกับโฟกัสไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้ว โฟกัสร้องห่มร้องไห้ร้องไห้หนักมาก แล้วเขาแล้วเหมือนแบบว่าร้องไห้หนักมากไม่อยากเลิกแล้วแบบ แม่แม่เนี่ย ไปขอร้องให้เขาอะคบต่อ แล้วแบบพูดถึงแม่เราทำไมวะ มีอะไรก็พูดแค่เราดิ ค่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะอ้างถึงแม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยทำไม แล้วคือการคบกันกับเขาอะโอเคใช่อยู่ในสายตาแม่ตลอดแต่แบบว่า แม่เขาก็แบบเขาก็คอยบอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกไหมเหนื่อยก็เลิกอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ เราก็คิดว่าเขาจะโอเคอะไรเงี้ย เขาเคยบอกแล้วว่าเออเนี่ยจะแบบ บอกบอกนักข่าวหรือบอกสื่อได้ตั้งแต่ตอนประมาณหลังจุฑาเทพจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขามาพูดอีกเขาก็จะบอกว่าก็รอหนังละครเรื่องนี้เขาจบก่อนสิแล้วค่อยบอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทนไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยให้เกียรติเราเลยอะไรเงี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยที่เขาแบบ ตอนที่จุฑาเทพออกใหม่ๆแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วแบบเราเดินกันอยู่จับมือกันนะคะ แล้วอยู่ดีเขาก็สะบัดมือเราทิ้งไว้พอคนมองเราก็แบบ คืออะไรแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิดหรือเรา เราไม่ดีพอหรือเราแย่มากขนาดนั้นที่เขาแบบไม่ยอมรับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ ยอมอยู่เงียบๆมานานแล้วค่ะแล้วพอมาถึงตรงเนี้ย ทนไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบ ก็คุยเหมือนแบบว่ายังไงอะ โอเค ฉันไม่ยอมออกสื่อคุณก็ได้แต่แบบ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงวะเราไม่รู้เลยนะว่าเราไม่รู้จริงๆนะคะว่าก่อนคบกับก่อนคบกับกัสอะเขาคบกับคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างคบกันเนี่ย เขาคบใครอีกหรือเปล่าหรือว่ากัสเป็นแค่กิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะปีกว่าๆเกือบสองปีที่ทนมา แล้วจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า เขาสมควรแบบ โดนบ้างอะแบบควรจะอยู่ในจุดที่แบบกัสเคยอยู่ก่อนหน้านี้บ้างอะไรเงี้ยอืม เขาสมควรโดนนะคะแล้วก็ ก็ฝากไปบอกด้วยค่ะว่า ฉันไม่เคยขอร้องให้คุณอยู่นะเว้ยไม่เคยร้องไห้แล้วขอร้องให้คุณอยู่นะเคยแต่ขอร้องให้ไปอ่ะ เขาเป็นคนที่ง้อเองตลอด ก็ ถ้าจะจะดีมากนะคะถ้าไม่ไปหลอกคนอื่นต่อแล้วก็ เป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะก็ ขอบคุณมากร้องไห้ทำไมวะก็ขอบคุณมากที่ฟังจนจบค่ะ เขาบอกว่าก็ใช้วิจารณญาณในการ ฟังนะคะ ไม่ได้ขอให้เชื่อไม่ได้ขอให้ มาเห็นใจขนาดนั้นแต่แบบ ก็อยากให้รู้ไว้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ